ผม
เอาเอาเอา ตัวไหนครับดังขาโตเขาแพงนะ
กินข้าวแลงนำกันเด้อ เฮ้ยพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งกันมาเลย ตำบักหุ่งยามแลง อืม
ทอดไข่น้ำปลา
เฮ็ด
ข้าวผัด ผัดทะเลเฮ็ดเอง
มีเพลงออกมาแล้วดิ
อ่า
ไม่ไกล
ทอดไข่อะ
เออยังในตู้เลย
มันไม่ไกลเมื่อวานนี้
เมื่อวานน่าจะหมด
เป็นเนี้ยป่ะ
วันนี้ ซื้อ
หมูทอด
ปีกไก่มา กกปีกนะ
ก็สุดยอด โอเค
มีคนละร้อยนะวันนี้อ่ะ
ใช่
ของเขาเบิดแล้วบ่
มันอยู่นี่นะ
แบบนี้วะ
มันนี่ตลาดมึงมียังไง แฟนเสิร์ฟ
หาก็ไปซักผ้ามาก็มา หิวข้าว น้องตำบักหุ่งแดงบ่แดงเออสุดยอด
ไม่
นี่
ตัวไข่ลอยฟ้า อืมเซ็ตเอาเลย
ตัวไข่ร้อยผ้า
บ่ได้เลยเสร็จเรียนแล้ว
<laughs> บ่มีแล้ว
เด้อ
นี่นี่
เชี่ยมาเด้อ
คำหยัก เพื่อพี่เพื่อน้อง
เงียบ
อืม อืม
มีอะไรมาอีกวะ
เรื่องกับปัญหาเลย ปัญหาอะไรปัญหาใหญ่ หลับแต่ก็คุ้มปกผมอยู่
ผีบ้า ผีบ้า
แซ่บ
อีสอน อีสอนซ้อนไทยเกมมาได้ครึ่งทางแล้วบอกตินมา อีสอนไม่ได้มาเลยแม่งไปคนเดียวเลยเดี๋ยว เจก็เล่นเส้นเลยผู้สาวเล่นเส้นนะผู้สาวปิดเครื่องไง
ปิดเครื่องไง โอ้โหเตรียมเครื่องไว้แล้ว
เล่นเส้นมาเสีย วันนี้ผมรู้แล้วมันขึ้นนั่งรถมาแล้ว ออกมาครึ่งทางแล้ว
เนี่ยเจอมากินมาเซอร์ไพรส์กิน
บอกตินก็ครึ่งครึ่งครึ่งกลางไงไปดีมาเนาะกูจะไปเอาอยู่ ลงรถได้ลำมาเลย อยู่หอพักถ้าไม่ห้ามไม่มาทุกคืนอ่ะ
มีอะไรเงี้ยครับ
มอไซค์มาเองเนาะมอไซค์ก็มอไซค์เองอะ
เอาผู้ชายคือผมมานอนวีอาร์จ้ะ
นั่งคนเดียวเด้อ
ฮะ
ยังนอนคนเดียว
สามคน พุทธพลเนี่ย
อืม เออ ตอนเดินไปก็
เจวิน เจวินก็มาอยู่ วี อาร์ แล้ว
หืม
เจวินก็มาอยู่ วี อาร์ แล้ว
มาที่คนอะไรนะ
อามันน่าวะ
ผู้ว่ากันง่ายมาแล้วเด้คนนะผู้ว่า
ครัวก็มาแล้ว
มันเกิดอะไรมันน่าแล้วเนาะ
ไหน
รถของป้าเขาเฮ็ด
กระเทยทำอะไรวะ <laughs> วันนากระเทยทำอะไรวะเนี่ย
อืมเผ็ด
กินน้ำเทมาให้ได้เลย
อ๋อ
เทให้
ห้องสองคนดังฮอต วี อาร์ แล้วสิ ไอ้วันนาให้กูซีน้ำแน่กูให้ห้าร้อย <laughs> ไอ้กูซีด้วยดีกว่าไม่พี่ซีด้วย งั้นให้พี่ให้พี่เอาด้วยนะวะพี่ห้าร้อยวะ
อืม
น้อยสอยมะม่วงเลย
ชื่อเมียดำตับเป็ด บล็อกแล้วนอนบล็อกแล้ว เฮ้ยจะปากดำสิเดอร์กูโทษนะจะปากนะ เงียบไปเพิ่นแล้ว เจอบุไรเห็ด
มาหักแล้ว
เปิดอะไรเลย
มาหับมาหับอยู่หนาพี่
เปิดเลยนะเจอเลยบินพูดแล้ว <laughs> ปืนสอยไม่ทันแล้ว
มาเงามาเงาผัดอีนั่นอีกบาท อาน้อยซอยมะม่วงมันบล็อกอีกบาทให้เข่ากันพัง